ทีมงานคอดฟาเตอร์ตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับ ไปดูทีมตชดชุดช้างศึกสองเล ชุดปฏิบัติการข่าวร้อยตชดสี่สามเจ็ด ไปจับกลุ่มเจ้าของบัญชีม้าสองหมายจับครับ เจ้านี้มีคนถูกหลอกไปเกือบห้าแสนจับคากระทะหอมเจียวเลย หนุ่มบัญชีม้าคนนี้ชื่อดิกอายุ สิบเก้า ปีเองครับ ขายบัญชีม้าไปแค่ สามร้อย แต่พอถูกจับนี่ค่ารถ สามร้อย ไม่รู้พอไหมครับ เพราะว่าต้องเดินทางขึ้นไปที่สน.โชคชัย และก็สน.บางเขนที่กรุงเทพครับ ที่ถูกผู้เสียหายแจ้งความเอาไว้ ไอตอนที่ขายบัญชีไป สามร้อย ว่าเดือดร้อนเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เดือดร้อนหนักกว่านั้นหลายเท่าเลยครับ คืออยากจะให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบเลยครับว่าจุดจบของการขายบัญชีม้านี่นอกจากจะทำให้ชีวิตคนอื่นพังแล้ว ชีวิตเราก็พังด้วยครับ ครอบครัวเราก็พังด้วยครับ แค่รอเวลาว่าจะจบวันไหนแค่นั้นจริงๆครับ ดูสิครับ
เข้าพื้นที่แม่ตอมแม่ตอม บางกล่ำตามหาบุคคล ตามหมายจับบัญชีม้าครับ สองหมายจับ นะครับตชดสี่สามเจ็ด ทีมช้างศึกสองเล ต้องขออนุญาตเข้าพื้นที่เข้าบางกล่ำอีกครั้งหนึ่ง หลบไม่เนาะ ได้เลยมั้ย นี่จะเรียนตำรวจตัวอย่าเราเทียมเจ็ดนะ ตำรวจตัวอย่าเด่นนะนะ จากขึ้นต้องด้วย เราดูดูมาก่อนไหมแต่เขาจะมาเรื่องไงมั้ง
ผมมันก็รู้ที่เองแหละพี่แต่ว่าคือ ไม้นั้นพอส่งมา
เอาไปดีว่ารู้ไหมมันเป็นเรื่องนั้น
แต่ว่า
ติดตั้มก่อน
ไม่แน่ใจ
เราใกล้บัญชีใครมั้ง
ไม่ดีอ่ะ
แต่เดี๋ยวเราต้องไปชี้แจงเราเองเราเองนะตอนนั้นถ้าเราเราเราบอกว่า
ที่ไหนอ่ะพี่
ไม่จับเรามีโรคไหมตอนนี้ เอาผีอันผีละไม้ก่อนนะอันนี้ฟังแต่เดี๋ยวดึงเราอ่าน
โอ้โหละเอียดอยู่เลย อืม
เรื่องลูกกับความผิดมันต้องแยกแยะกันนะ ต่อให้ลองลูกเพิ่งเกิดต่อเจ้าแต่ลองไปจ้าก้นเล็กเดียวนี่ก็ต้องจับ ความผิดมันมันไม่เกี่ยวกัน นะเพราะฉะนั้นในในเมื่อเรารู้ว่า สิ่งในผิดสิ่งในทุกเราต้องแยกแยะทุกก่อนเนี่ยมันจะกระทบต่อครอบครัวถ้าเกิดเราต้องแยกแยกแยะไม่ถูกนะ มาจับตี หกสิบเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ออกโดยศาลเยาวชนและครอบครัวกลางหมายจับออกวันที่สิบสามสิงหาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะ อันนี้ของสถานีตำรวจนครบาลโชคชัยนะ ด้วยนายณัฐสากร เชื้อเจ็ดตน คือ คือน้องเนาะ ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกง โดยการแสดงตนเป็นบุคคลอื่น โดยเป็นผู้เปิดหรือยินยอมให้บุคคลอื่นใช้บัญชีเงินฝากบัตรอิเล็กทรอนิกส์หรือ บัญชีเงินอิเล็กทรอนิกส์ของตน โดยมิได้มีเจตนาใช้เพื่อตนเองหรือเพื่อกิจการที่ตนเกี่ยวข้อง โดยประการที่รู้หรือควรรู้ว่าจะนำไปใช้ในการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือความผิดทางอาญาอื่นใดและนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อประชาชนนะ นี่ข้อมูลของเราไหมลูกเนาะชื่อบ้านเด็กที นะอันนี้ไม้กง ต้นนอจบใจ นะหมายจับที่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศาลเยาวชน และครอบครัวกลางหมายจับเอาวันที่ห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยนายณัฐากรเชื้อเจ็ดต้น นะ ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานฉ้อโกงทรัพย์และนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะ เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นนะอันนี้ของสน.ตำรวจนครบาลบางเขน นะ ก็ไม่จับเราเคยถูกจับตั้งกล้องไม้นี่มาก่อนไหม
ไม่
เราเป็นบุคคลเดียวไหม
ครับ
ใช่เนาะ
ครับผม
มูลค่า ความเสียหายมันก็มีอยู่นะก็ไล่บาทอยู่ นะ อันนี้ของ บางเขนก็เกือบหกหมื่น
เราได้ได้บัญชีเราไง
นะ
เอาดีๆเลยดี
ผม
เออนึกว่าไง
ถ้าถ้าไม่ไม่ใกล้ไม่ให้ไก่ใจ
อ่า
ไม่จับไม่มาเนาะเพราะว่าพวกปีนี้จับกันเยอะเลยเรื่องนี้พอฉะนั้นถ้าน้องบอกว่าไม่จับมันก็เป็นเรื่องของน้อง ที่แจ้งที่ได้น้องสาวผมน้องมีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้นะถ้อยคำของน้องใจในการพิจารณาในชั้นศาลนะ น้องมีสิทธิ์จะพบจ้าเอ่อพบปรึกษาทนายความหรือบุคคลที่เราไว้ไว้วางใจในการจับกุมนะ ทิศข้อห้าแจ้งน้องสาวแล้วหลังจากนี้เดี๋ยวพาไปทำบันทึกนะครับนะ แล้วก็นำส่งสถานีตำรวจนครบาลโชคชัย นะเพื่อดำเนินการตามไว้ต่อไปแจ้งให้ญาติ ทราบนี่ญาติไหม
มียันไหม
แฟนอ่าเดี๋ยวแฟน
แม่
อืม
ทราบแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องควบคุมตัวเรา นะไอเรื่อง ครอบครัวเดี๋ยวก่อนว่าพอยันต้องจัดการเรื่องไม่จับสองช่องไม้เนี่ยเสร็จก่อน ถามตรงๆเคยขายบัญชีเท่าไหร่เอาตรงๆเลยขายไปเท่าไหร่
ไอ้ ทีนี้ เออ มันก็มีแล้วก็บอกให้เราเปิดหรือบันที
มัน มันต้องขายเอาแต่ไม่ขายมันไม่มีหรอกไม่
อืม รู้ไหม
ถึงหกหกห้าหมื่นเก้า ไอ้นี่ ไอ้นี่ก็ไล่บาท อืมห้าเทนว่าจือเราก็ช่องเทนว่าเนี่ย อืม
ลองคอยลองหนึ่งก่อนเดี๋ยว
เอาเอาก่อนนึกเอาปีแสดงไม่จับก่อนว่านะ